เปิดโทรศัพท์ไว้ทำไม เวลาดูกิน ตาก็จ้องมองไปที่โทรศัพท์ ว่าอีกละ โอ้ยอีปึกเอ้ยมึงก็สมาปึกแท้บ้านมึงบ่มีพองติกูก็บ่มีคำสิเว้านำมึงละบัดทีนี้ ก็เขาเอาโทรศัพท์เฮ็ดคลิปเนี่ยเห็นบ่เนี่ย โทรศัพท์เฮ็ดคลิป หันหน้าจอมาหาเจ้าของเนี่ยมันก็ต้องเห็นเจ้าของบ่เนี่ยเนี่ยเวลากิน กินโชว์เขาก็ต้องเบิ่งกล้อง เล่นกล้องเข้าใจบ่ <laughs> เล่นกล้อง เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องคือจังเบิ่งแบบว่าเบิ่งทีวีเบิ่งทีวีเบิ่งหน้าพวกเจ้าพวกเจ้าเบิ่งยายสมกินข้าวบ่ยายสมก็เบิ่งกล้องมันก็สิได้เห็นหน้าเห็นตากันเวลากินข้าวเฮาเฮาอย่าไปหลบตาคนเด้อ เขาสิว่าเป็นปอบอืมกินข้าวก็บ่เบิ่งกล้องมึงยังตั้งใจกินอย่างเดียวเขาสิว่าเป็นปอบบ่กล้าสบตาคนอืมอีหลีตั้งแต่สบตานี่เขาก็ยังว่าเป็นปอบเห็นบ่ บ่ให้กูเบิ่งกล้องมึงสิกูเบิ่งหยังก็กูเปิดโทรศัพท์นี่แหละกูเปิดโทรศัพท์กูเอาโทรศัพท์เฮ็ดคลิป กูบ่ได้เอากล้องเฮ็ดคลิปเด้หมายถึงว่ากล้องที่แบบว่าสมัยก่อนน่ะที่เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆอ่ะที่ยังบ่ทันได้มีเมื่อสิบกว่าปีสิบกว่าปีมันยังบ่มี iPhone ที่แบบว่ารุ่นใหม่รุ่นเก๋ไก๋มันยังบ่มีมันมีแต่รุ่นเก่าๆบัดทีนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อเฮาซื้อแต่แบบอันเป็นโทรศัพท์อันรุ่นเก่าๆนั่นแหมเอาบัดนี้เอามาเอามาเฮ็ดอันถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็มันก็บ่ชัดก็เอากล้องที่ไปซื้อกล้องมากล้องใหญ่ๆซื้อมามาตั้งโป๊ะโละไว้ มาเฮ็ดคลิปกินโชว์บัดสมัยทุกมื้อนี้เขาบ่ต้องจำเป็นต้องใช้กล้องใหญ่ๆแล้วมันบ่แม่นไปแสดงหนังเป็น กลุ่มเป็นก้อนเป็นค่ายหนังค่ายหยังเขาเขาใช้โทรศัพท์ เฮ็ดคลิปซุมื้อนี้เฮ็ดใช้โทรศัพท์ มึงก็อย่าปึกหลายเนี่ยเนี่ยที่กูเว้าเนี่ยกูเว้าจังซี่กูเบิ่งจังซี่ กูก็เบิ่งจังซี่เนาะ เบิ่งพวกเจ้าเดี๋ยวนี้เห็นบ่ เดี๋ยวตาโตๆเนี่ยตาโตๆเนี่ยเบิ่งพวกเจ้าก็จะได้เห็นความงามของยายส้มเห็นตาโตๆตาสดๆของยายส้มนี่มันก็ต้องเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งกล้อง ก็สิว่าให้เปิดโทรศัพท์ คันว่าเปิดโทรศัพท์มันสิเฮ็ดคลิปวิดีโอได้ติมันก็ต้องเปิดโทรศัพท์แล้วก็มาเฮ็ดถ่ายคลิปกินถ่ายคลิปด่าถ่ายคลิปเล่นตลกถ่ายคลิปนั่นถ่ายคลิปนี่มันก็ต้องเบิ่งกล้อง อืมเบิ่งกล้องตาสดๆคันบ่เบิ่งกล้องสิกูไปเบิ่งไผเพราะว่ากูเฮ็ดคลิปอยู่กับกล้อง อยู่กับโทรศัพท์ อืมเปิดโทรศัพท์ไว้ทำไมพะนะก็เนี่ยกูเปิดโทรศัพท์เฮ็ดคลิป มึงก็สมาคือปึกแถวโอ้กูละงึดละงอปึกค่ะอืมเวลาเวลาดูอย่างก็เวลาดูกินเห็นมองแต่กล้องพะนะเอาผัดวายอีกละบ่ให้กูมองกล้องสิกูมองไปทางใดกูก็มองไปทางหน้าไปตรงๆเห็นกล้องบ่ โอ้กูละงึดโอ้มึงมามีแนวสิคอมเมนต์ละทีเดียวนี้ มึงบ่มีแนวสิคอมเมนต์ติ ผู้ลงคนผัดว่าน หยังก็อัน มารยาทในการกินไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างพะนะ กับมึงก็ฮู้ว่าอันไหนดีอันไหนชั่วว้ามึงก็เรียกเอาตัวน้องมึงสิเรียกเอาอันอันไหนดีอันไหนงามอันไหนที่มึงมักมึงก็ไปเป็นเยี่ยงอย่างอันที่ไหนมึงบ่มักมึงก็บ่ต้องเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างแต่เนาะภาษากินโซ่ซื่อๆคำใหญ่ตาสวดกินให้แบบว่ามันแซ่บ กินมันแซ่บกินแบบสะใจเข้าใจบ่ บ่จำเป็นต้องเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยคนเฮามันต้องแยกแยะออกแยกแยะได้เด้ก็คือจังสูเบิ่งหนังน่ะหนังที่ยิงปืนที่ฆ่ากันจังสั่นจังซี่ที่แบบว่าอู้ที่แบบว่าสยดสยองจังสั่นจังซี่ สูไปเบิ่งสูก็อย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างติสูว่าอันไหนมันบ่ดีอันไหนมันเลวอันไหนมันชั่วอันไหนมันดีอันไหนนั่นสูก็เรียกเอาเตียนดีๆงามๆไปเป็นเยี่ยงอย่างติก็คือจังกินโซ่ของยายส้มเห็นบ่ กินสมหกโซลวดตาสวดเนี่ยคันสูว่ามันบ่ดีสูก็บ่ต้องเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างสูก็มีสมองสูเกิดมาสูก็สมองมานำอยู่ คือมันบ่เอาสมองมานำเอาแต่หัวกะโหลกมาใส่ผมอย่างเดียวซั่นติหึ สูก็ฮู้ตัวเนาะอันใดว่ามันดีอันไหนมันบ่ดี มันบ่อุ้ยยายส้มนี่กินสมกโซลวดตาสวดมันบ่ดีให้กูบ่เอาไปเป็นเรื่องอย่างกันแล้วแต่มึงมันบ่ล่ะผู้ลงก็ว่าอุ้ยยายส้มกูกินสมกโซลวดตาสวดคำไงอุ้ยกินเป็นตาแซ่บกูสิไปลองกินเบิ่งกันนะก็แซ่บอีหลีแต่ว่าคำเตือนนี่ ต้องเฮ็ดซ่าๆอย่าเฮ็ดกินเร็วคือยายส้มเดี๋ยวมันสิแค้นตาย อืมก็ฮู้จักกันเนาะสมองมันเวลามาเกิดพ่อแม่เพิ่นให้สมองมาอยู่คือมันมาเกิดลืมเอาสมองมานำซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ก็ฮู้ว่าอันไหนดีอันไหนบ่ดีคือจังกินดิบคือกันโอ้ยกินดิบนี่ไม่น่าไม่น่าแบบชื่นชมสรรเสริญเลยไม่น่ายกยอปอปั้นเลยเอาก็บ่ต้องมายกยอปอปั้นเขากินดิบทั่วประเทศบ่แม่นกินแต่ยายชม อืมอันพวกอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์มันบ่พวกหาเงินเองใส่บ่เป็น อันของแบมือแต่ละมือแต่ละเว้นขอเงินนี่แบมือขอเงินกับน้ำพอน้ำเมเป็นเวลาทำมาหากินนี่อายอืมเวลาสิออกกล้องไว้ยังนี่อายหลายเวลานั้นอุ้ยขอเงินมาสั่นสุคือบ่อายเฮ้ยไอ้พวกเกิดมาบ่ลืมเอาอันสมองมานำเอาแต่หัวไปใส่ผมอย่างเดียวหรือกูละงึดหล